ประชาชนคนไทยแห่ขายทองอย่างหนักนะครับ ร้านทองเงินหมดเก๊ะขาดสภาพคล่อง เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงข่าวข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่โตนั้นนั่นคือคนไทยนะครับแห่ขายทองคำนะครับที่ประมาณราคา สองหมื่นหกพัน กว่าบาทเนี่ยนะฮะก็เป็นจุดสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีนะฮะเอาจริงๆเนี่ยเหตุผลในการขายมันก็มีหลายประเด็นนะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของทองคำขึ้นไง กำไรแล้วก็ขาย อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องหนึ่งนะครับสองคือ จุด สองหมื่นหกพัน เนี่ยก็เป็นจุดที่ค่อนข้างสูงนะครับในช่วงปี สองพันสิบสอง นะครับถ้าคุณในรูปคุณจะเห็นภาพว่าเฮ้ย มีหลายคนเลยนะที่แบบเคยติดดอยทองคำอยู่สมัยนั้นน่ะ สองหมื่นหกพัน กว่าๆเนี่ยนะครับเฮ้ยถึงเวลาแล้วฉันติดดอยมานานได้ทีขายแล้วซึ่งก็มีคนที่ใช้เหตุผลอย่างนี้เหมือนกันเห็นภาพไหมครับอีกอันนึงครับนั่นคือเรื่องของสภาพคล่องของตัวประชาชนเองครับเช่นฉันก็กระเบียดกระเสียดแล้วเงินฉันก็น้อยแล้วอาจจะเอาทองคำเนี่ยที่เป็นเงินก้นกรุของฉันเนี่ยออกมาขายเพื่อหนึ่งอัดกำไรด้วยสองคือเฮ้ยของเงินสดเถอะแห่ตุนเงินสดก่อนช่วงนี้เดือดร้อนมากไม่ไหวเลยนะครับหรือไม่อาจจะกลัวราคาทองจะร่วงอีกเพราะว่ามันเคย เคยขึ้นแล้วก็เคยลงไปเจ็ดปีนะครับนี่คือความคิดของคนที่แบบว่าเอาทองมาขายนะครับซึ่งราคาทองที่ขึ้นตอนนี้เนี่ยมันก็ประจวบเหมาะกับทางสภาพคล่องหรือเงินสดในตลาดหรือว่าในประเทศเนี่ยค่อนข้างฝืดเคืองนะฮะธุรกิจต่างๆเนี่ยก็ต้องรักษาเงินสดกันถูกไหมครับแต่พอเป็นช่วงที่คนกำลังเทขายแห่ขายในพร้อมๆกันเนี่ยและในทางการคนที่มีเงินซื้อเนี่ยก็น้อยครับแปลว่าอะไรฮะคนขายมากกว่าคนซื้อครับก็ไม่แปลกอะไรที่ทางร้านทองเนี่ยจะขาดสภาพคล่องขาดเงินสดนะครับซึ่งปกติร้านทองพวกนี้ก็จะทำการเทรดเนาะอย่างเช่นถ้าคุณขายทองปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาทองเนี่ยไปขายต่อที่กรุงเทพนะถ้าสมมติคุณอยู่ต่างจังหวัดนะอ่าวันนี้คุณเอาทองมาขายปุ๊บใช่ไหมครับเขาก็จะเอาทองเนี่ยไปขายที่กรุงเทพต่อซึ่งบางเจ้าเนี่ยก็จะมีการประกันราคากันเช่นอ่ามีคนมาซื้อเจ้าใหญ่อ่าร้อยหนึ่งเขาจะโทรไปขายที่กรุงเทพเลยหนึ่งร้อยบาทแบบโทรเดี๋ยวนั้นเลยเพื่อประกันราคาไม่ให้ราคามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงซึ่งนี่เป็นเรื่องปกติของทางร้านทองอยู่แล้วนะครับเขาจะกินแค่ส่วนต่างราคาประมาณร้อยหนึ่งตอนนี้อาจจะเป็นสองร้อยบาทหรืออาจจะเป็นสามร้อยบาทในบางช่วงสเปรดมันค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่งหมายความว่าร้านทองต่างจังหวัดเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้เก็บทองเขาทิ้งไว้ถูกไหมเขาก็ต้องมาขายที่กรุงเทพอยู่ดีนะฮะก็ต้องใช้เวลาในการนำส่งทองคำหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้ามันไม่แห่กันพร้อมๆกันอาจจะไหวอาจจะพอไปไหวนะครับแต่คำถามคนในร้านทองในกรุงเทพล่ะนะครับเออเขาจะไปขายที่ไหนต่อดีนะครับซึ่งปกติร้านทองที่กรุงเทพเนี่ยครับเขาจะทำการขายครับขายไปต่างประเทศนะครับคือข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับคือมันเป็นทองที่ไม่ใช่ ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่ต่างชาติเขาจะรับกันปกติเขาจะรับประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะครับดังนั้นถ้าเขาจะเอาทองคำของบ้านเราหรือประเทศไทยเนี่ยไปขายต่างประเทศเขาจะทำการหลอมใหม่ครับ ใช่แล้วครับคุณฟังไม่ผิดครับหลอมใหม่เลยนะครับคือเอาทองคำที่มีเนี่ยมาเข้าเบ้าหลอมเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า แล้วก็ค่อยนำออกไปขายต่างประเทศครับก็จะมีบางช่วงที่แบบว่าทองคำไทยส่งออกอย่างหนักหน่วงนะครับ ส่งออกหนักหน่วงเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาเอาทองไปคือทองมันเยอะคนขายทองเยอะก็เลยต้องขายต่างประเทศเพื่อรักษาสภาพคล่องเช่นเดียวกันครับคุณจะเห็นภาพว่าทางร้านทองเล็กๆในต่างจังหวัดก็ต้องมารักษาสภาพคล่องหรือประกันความเสี่ยงจากร้านทองในกรุงเทพรายใหญ่ถูกไหมฮะและร้านทองในกรุงเทพรายใหญ่เองก็ต้องเอาไปขายที่ ต่างประเทศเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเขาก็รับหมดไม่ไหวเนาะแต่ในช่วงโควิดเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการเดินทางการขนส่งอาจจะลำบากยากเข็ญยิ่งขึ้นซึ่งเนี้ยผมก็ไม่ใช่คนวงในอาจจะ คอมเมนต์อะไรไม่ได้แต่มันก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันว่า อาจจะเอาทองคำไปขายต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีความลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับถ้ามองในมุมนั้นเนี่ยก็หมายความว่าเฮ้ยร้านทองก็จะมีทองเยอะแต่มีเงินสดน้อยสภาพคล่องอาจจะขาดหรือแม้กระทั่งไม่มีเงินสดในการเอ่อให้ลูกค้าด้วยซ้ำหรือว่ารับซื้อแต่ไม่มีเงินสดอาจจะต้องพิจารณาที่จะไม่รับซื้อนะครับซึ่งทางนายกสมาคมพ่อค้าทองคำเนี่ยนะครับให้ทำการปิดร้านทองชั่วคราวไปเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย มันก็น่ากลัวนะคือผมว่าถ้าคนแห่ปิดร้านทองเนี่ยเพราะเผื่อคนจะอยากขายทองยิ่งขึ้นนะเพราะกลัวว่าแบบเฮ้ยเหมือนเหมือนธนาคารปิดอะแล้วคุณจะเอาถอนเงินยังไงอะไรเงี้ยเงินสดก็จำเป็นเพราะช่วงนี้เป็นช่วงอาจจะเรียกว่าวิกฤตเลยก็ว่าได้นะครับคนอยากถือเงินสดเพราะคนอาจจะเชื่อถือเงินสดมากกว่าทองคำนะครับคำแนะนำของผมนะถ้าคุณไม่เดือดร้อนอะไรเนี่ยนะครับไม่ต้องไปรีบขายนะครับเพราะว่างี้ครับมันมีบางร้านทองบางเจ้านะที่แบบกดราคารับซื้อต่ำกว่าความเป็นจริงด้วยนะครับหมายความปกติสมมติขายได้ สองหมื่น ร้านทองอาจจะรับซื้อที่ราคาต่ำกว่านั้นกดราคาของพวกคุณอะไรเงี้ยแบบยิ่งคุณรู้สึกหวาดกลัวรู้สึกร้อนเงินบางครั้งมีประเด็นเหมือนกันนะครับประกอบกับบางเจ้าเนี่ยเสนอให้เป็นเช็คเอาด้วยซ้ำนะให้เป็นเช็คเลยเออแบบเออเช็คล่วงหน้าอาทิตย์นึงหรือแม้กระทั่งสองอาทิตย์เองก็ตามเนี่ยเพราะสภาพคล่องเขาค่อนข้างต่ำซึ่งอันนี้มีเพื่อนผมมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็เห็นกันแล้วนะครับทั้งหมดก็เป็นเหตุผลและเป็นที่มาที่ไปนะครับเดี๋ยวผมขอทวนให้ฟังคร่าวๆนะนั่นคือว่าทองคำในช่วงนี้เนี่ยมีแรงขายเยอะเนื่องจากสภาพคล่องของประชาชนเองก็ขาดก็ต้องรีบขายเพื่อจะเอาเงินสองคือเขากำไรแล้วนะครับสามคือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเคยจุดสูงสุดในประเทศไทยประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าเนี่ยนะครับก็ถือว่าบางคนติดดอยอยู่ก็ได้โอกาสขายทั้งทีนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับมามองอีกมุมนึงเรื่องของร้านทองครับหนึ่งคือธุรกิจธุรกิจตอนนี้ต้องยอมรับว่าขาดสภาพคล่องอยู่แล้วครับประกอบกับมีคนมาแห่เทขายพร้อมๆกันแรงขายมาเนี่ยเฮ้ยมีทองจริงไม่ได้ไม่ได้ขาดทุนหรอกนะครับแต่เพียงแต่ว่าเงินสดในมือเนี่ยเริ่มร่อยหรอนะครับซึ่งร้านทองที่อยู่ในต่างจังหวัดเองเนี่ยเขาก็ต้องมาขายกับในกรุงเทพนะครับก็มาประกันราคากันซื้อขายกันทางโทรศัพท์กันเอาเงินสดมาแต่ทุกอย่างก็ต้องมีเวลาในการขนย้ายนึกภาพออกไหมฮะและร้านทองในกรุงเทพเองก็ต้องนำทองพวกนี้ถ้ามีเยอะเกินไปเขาต้องไปหาสภาพคล่องเพิ่มเติมคือขายไปต่างประเทศครับนั่นแหละก็เป็นหน้าตานะครับหน้าตาของความ เขาเรียกว่าอาจจะขาดสภาพคล่องของเงินในระบบทองคำค้าทองคำนะครับแล้วก็ล่าสุดทำไม่ไหวครับนายกสมาคมบอกปิดไปเลยนะครับปิดทองคำไปเลยแต่ผมว่าปิดไปเนี่ยมันจะสร้างความตื่นตระหนกกับประชาชนมากขึ้นกว่าเดิมนะทั้งที่ทองคำเองก็ไม่ได้ผิดผิดอะไรเลยทองคำผมยังมองว่ายังโอเคด้วยซ้ำขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับก็อยากให้คุณใช้วิจารณญาณการติดตามข่าวสารทั้งหมดที่ผ่านมาอย่าตื่นตระหนกจนเกินเหตุนะครับใช้เหตุผลที่มาที่ไปด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another.